คือไม่ได้ชื่อกาฟิล
ใช่ฮะตอนแรกชื่อว่า กาโว
ไปสามชั่วโมงไปดิ
โดนแล้วโดนเส้นแล้ว มาแล้วโดนแล้ว
ชื่อเป็นจี้ด้วยดิ
อ๋อ ตอนแรกชื่อกาโว
กาโวแล้วแล้ว
กาโน
ฮะ
กาโว
กาโว
ต้องปากสั่นนิดนึงด้วยกากาโว
ยังไงฮะ
กาโว
อ๋อคือบุ๊บบุ๊บต้องมีการ
ใช่ใช่ใช่
ได้สามรอบแล้วกู
โดนแล้วคือมันมันไม่ได้เห็นหน้าด้วยนะ
ไอ้เหี้ย เล่น
แต่นึกนึกภาพออก
อ่า มันฮีแฟน
หมายถึงว่าเวลาแบบมีคนประกาศชื่อวงอะไรเงี้ย
ใช่ขอเชิญดูฮีแฟน
หูเขาก็ก้มกันหมดเลย
อืม
อ่าประมาณนั้น
ทีนี้
อืม
มันก็
มันก็แปลกๆดูไม่ค่อยดีครับ
มันดูไม่ดีใช่ไหมฮะมัน เอ้ยทุกคนมาดูฮีแฟนกัน
อ่าใช่
นึกภาพตามแล้ว พี่ก็ชอบเหมือนกัน
ชอบอะไรเหรอครับ
ชอบฮี
มีแฟน
ฮีใครก็ได้ครับ ชอบหมดเลย ขอให้มีฮี ไอ้ชอบออนในคุก แล้วก็มีขายเป็นซีดีไหมฮะ
Physical
มีซีดีแล้วก็ไวนิลด้วยครับ
อ่า
ไวนิลด้วย
ใช่ครับ
ครับผม
สามารถไปซื้อได้ที่ไหนอ่ะ
ซื้อได้ที่เพจวงครับ
อ๋อเพจวง ก็เหมือนกันยังยังงงกันอยู่ว่า
ใช่
ครับ
ขายจริงหรือเปล่า
ใช่จริงๆครับ
ข้างหลัง เมื่อกี้ข้างหลังคือหน้ามองกัน
หันควับเลยอะไรวะ
ใช่จริงใช่
ใช่ป่ะเพจใช่ไหม
นะ ใช่ใช่ใช่
ได้ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ยกไปที่
ดูได้
ถูกแล้ว
แค่แบบ
แล้วก็หัน
ตอบยังไงดี
เออตอบยังไงให้มันฮา
พร้อมกันอะหันพร้อมกัน ตกลงมึงขายกันจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ห้าสี่
รถ นี่
รถถอยไปเนี่ย
ตั้งตั้งนานไม่ออก
อันนี้อันนี้ไม่หล่ออันนี้รถถอย
อ๋ออันนี้รถถอยไม่ใช่รถหวาน
อันนี้ไม่ใช่รถวาน เชี่ยจะจะตลกมากเลยนะถ้าแบบ พอคุยกันจบแล้วสตาร์ทรถแล้วก็ขับ ไปแล้วนะ
เออเออได้หรอ
คือคือถ้าคุณ จะไปเที่ยวเนี่ย คุณจะไม่ใช้ล่ามเลย
อ๋อ ไม่ใช้ล่ามเหรอครับ
ไม่ใช้
เพราะว่า เพราะว่าอะไรนะ
<laughs> เพราะถ้า
คือว่าถ้าเกิดใช้ล่ามเนี่ยผมจะไปไหนไม่ค่อยได้
อ๋อ
เออ
ทำไมเองพูดภาษาไทยชัดจัง
เอ้าข้าเป็นลูกครึ่งไทยพ่อเป็นแขก
โอ้ โอเค
แม่
โอเคโอเค
ไอ้กู เออเป็นทางนี้ก็ได้ เดี๋ยวกูพูดพูดกูพูดคนเดียวจริงๆพวกมันคือพ่อเป็นแขกแม่เป็นเด็กเสิร์ฟอะไรอย่างงี้
แต่โอเคก็ได้นะ
เออโอเค
แล้วมึงมึงก็แบบค่อยช็อต
เออเออ
โอเค
เอาเอามามา
พอเป็นแขกอ๋อโอเค
ดีดี
ในทางนี้ดีมาก
ทางนี้ทางทางใหม่
ทางช็อต
เอามาต่อต่อเมื่อกี้เดี๋ยวโอเคข้านี่เป็นลูกครึ่งพ่อเป็นแขก
แขกอะไร
เอา
โอเค
โอเคก็ได้เอาเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เออเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมโอเค
เป็นฉีกเป็นฉีกไป
อ๋อ
อ๋อโอเค
อ๋อโอเค
เออ
จริงๆหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นประเทศอันตรายอันตราย
อืม
ที่แบบว่าพอไปปุ๊บแล้วไม่อยากกลับ
อ่า
อะไรแบบนี้
อ่าอ่า
ฮะ แป๊บนึง
ประเทศที่ ที่
แป๊บนึงพี่
ที่ได้ไปอ๋อ อันนี้ภาษาอาหรับิกแล้วแล้วอันนี้ภาษาอะไรครับ ภาษา บริษัทจะเขียนเลขจะเขียนเลขไทยเขียนไม่เป็นแล้ว สวัสดีครับพบกับรายการ Buff Talk
เดี๋ยวสตาร์ทเนี่ยมันหยุดเลย
จะไปยังไงวะ
เครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้ว
เครื่องติดแล้วมันแย่อ่ะ
ไอ้เหี้ยไปเลยไปเลย
ไปเลยเอาเอาไปไปหนึ่ง
ไปเลย
เออหันหันหนีเลยหันหนีเลย
หนึ่งสอง
เฮ้ยเจเดี๋ยวก่อนเจเพิ่งเจหันหันหันมาปกติก่อน
ครับ
เออ
แล้วค่อยหันหนีก็ได้
แล้วถ้าอยากหันหนีค่อยหัน
สวัสดีครับพบกับรายการ Buff Talk รายการที่เราจะถอดสมอง แล้วมาลองคุยกันครับกันครับกันครับ
ไอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ขอร้องผมรู้สึกผมไม่ตัวดวง
ท่านี้ไม่ได้
พี่ไม่ทำ
ไม่ทำได้เลย
ไม่ได้
ไม่ได้
มันทำทำมาทุก อี พี แล้ว
มันท่าปกติอะ
ท่านี้
มันไม่ปกติ
ไม่โคตรแบบ มันยากอ่ะกูเครียดอ่ะ อ่ะอ่ะ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Buff Talk รายการที่เราจะถอดสมอง ไม่พอพวกมึงพูดว่า ตั้งแต่ทำมายังไม่เคยตลกกับค่านี้เลย พอพูดปุ๊บแบบมาแล้ว
มันผิดปกติอ่ะ
สวัสดีครับ พบกับรายการ ไม่มีใครมองกูเลย กำลังทำเรื่องอยู่ไม่มีใครมองกูเลย สวัสดีครับ
มันติดแล้ว
เอ้ยเอ้ยเพราะว่าเราเราไปทำอะไรกันก่อนเดี๋ยวเรากลับมา
ตอนนี้แม่งไม่มีเหตุผล
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่มีใครมีเหตุผลอ่ะ
สวัสดีครับพบกับรายการ Buff Talk รายการที่เราจะถอดสมอง มาลอง
ไม่ได้อยู่ที่กูนะ
ว่าว่าเละอันนี้เละละว่าอันนี้เละ
ก็เลยละ
อันนี้เละละ
อ่ะได้ละ
อันนี้เละละ
ไม่ไม่อันนี้เก็บ unseen ให้ครบ
อ๋อ เอาเก็บมาซีน
อ่าอันนี้พอ
โอเค
อันนี้เอาจริงจังจริงจัง
เอาจริงจัง เนี่ยเนี่ยเขาบอก มันทุกเม็ดเห็นไหมครับ
มันหมายถึง
คือ
หมายถึงอะไรครับ
กลมกล่อม
กลมกล่อม
รสชาติรสชาติรสชาติ
รสชาติ
ใช่
ถั่วกระเด็นเลย
ตอบตอบตอบได้ครับ
ได้ทุกเพลงเลย
Exclusive ให้รายการนี้เลย
ได้ทุกเพลงนะครับ
ครับ
พี่ลองถามมาเลย
ได้ พี่อยากรู้นะที่มาของเพลงนี้นะ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วคุณเหนื่อยมาก พี่อยากตายเหี้ย โอเค
เอามา
ครับ
พี่ไม่ไม่ได้อยากรู้อะไรครับ
ครับ
ฝนตกไหม
เดี๋ยวผมเช็คให้ไหมล่ะ
เอออันนี้ดีอันนี้ดี เอออันนี้ดี
จริงจังมันเป็นทางจริงจัง
เออเออ
เดี๋ยวผมเช็คให้ไหมล่ะ ถามได้เลย
เออเดี๋ยวผมจะเอาวันไหนมั่งอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ยดี
เออเออ
ไอ้เหี้ยดี
อ่ะอ่ะอ่ะเอามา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 
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้
ไปก่อน ไปก่อน ถ่ายคลิปอยู่ก่อน
มันไม่ชิวๆเลย
เออ
คือเสือกเป็นแนวเอ็นดู
เออ
ดู
ที่ตั้ง
ไปก่อน
ตั้งใจแบบว่าเสียงดังอะไปไปอะไร
ไปก่อนถ่ายคลิปอยู่
กูกูกูรู้
เออเออ
ถ่ายคลิปอยู่
แล้วไงว่ากูรู้ว่าพวกมึงอ่ะ
เอาใหม่เอาหยิบมาใหม่
คิดว่ามึงจะต้องเสียงดัง
เออ มา เดี๋ยวจบรายการค่อยมาก็ได้อืมไปไปดีกว่า
ยึก
กูว่าแล้วอันนี้ต้องมากูรอกูรออันนี้อยู่เลย
ทำไม ยี่จ้ะ
ไอ้ใส่หน้าเนี่ย
ยี่จ้ะ ใส่หน้า ใส่หน้า
มันต้องดื้อนิดนึงไงต้องแบบไม่ยอมไป
เอาใหม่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 
น่ยังอีก ข้างหลังเขาข้างหลังเขาไม่ไหว
ขยับอ่ะ
กูเกือบตกสเกลแล้ว
อ่า
กว่าจะไป
อะไรนะอะไรนะ
ต้องอะไรนะ
ไม่ไม่หยิบแล้วแค่อะไรนะเฉย
เอาเลย
มันเป็นอย่างนี้เลย
ๆคือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีมี
กูก็ลุ้น
มีมีสะดุด
ว่าจะจะใครจะตายก่อนนะนะ
เออ เออ
และทีนี้ถ้าเราพูด
มาเลยมาเลยมาเลย
มันจะมี
มันมันจะมี
เสียง
เสียงอะไรอะไร
อันนี้อยู่อยู่ที่สองคนนี่แหละ
มึงเอาเลย
กูว่า
มึงเอาเลย
มันจะรอดเหรอวะมุกเนี่ย
ปิดไงไม่
อ๋อกูต้องปิดกูต้องปิดกูต้อง
กิดคอยปิด
โอเค
ปิดกูต้องปิดเอาใหม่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 
เออ
โอ้ยเฮียกูขอเป็นคนปิดได้ไหม โอเค
อ่ะหนึ่งสอง
เวทกับดรายฮะ
ใช่
ยังไม่ได้ปิดเลย
อ่ะปิดก่อน
เยี่ยมโอ้
ต้องปิดก่อนดิ
ต้องไปก่อนต้องไปก่อนต้องไปก่อน
เยี่ยคนดูก็ยาก
ยากยาก
อันนี้แบบ wet
อ่ะนี่แบบ wet
อันนี้ใครใครจะเป็นคน delay ครับ
อันนี้แบบ wet
ถือว่ารู้เลย
เริ่มกลัวเริ่มกลัว
มันจะเริ่มกลัวมันจะใคร wet คนคนพูดจะ wet หรือว่าเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์จะ wet
คนพูด wet เอฟเฟกต์ wet หรือหรือคนอื่น wet
เดี๋ยว
พิธีกร wet
เดี๋ยวชงไปใหม่เดี๋ยวชงไปใหม่อ่ะนั่งนั่งอย่างนี้เลยคำถามคือ คนเล่นจะ wet หรือว่า
ไอ้ท่านพูดตลอดเลยอ่ะ
ยากสัตว์อันนี้อันนี้ยาก อันนี้เห็นตั้งแต่
ไม่และและคืออะไรวะกูไม่ยังไม่รู้ด้วยว่าใครจะ wet เนี่ย
เราจะผ่านตรงนี้ไปยังไง
มึงกดโหมด hard แล้วนะ
ด่านนี้ยากมาก
อันนี้มึงกดโหมดยากนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บสวัสดีครับ
ครับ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 
โหอันนี้เปิดดีเลยเยอะ กูไม่น่ายุ่งเลย
ไปต่อไปไปต่อไป
ไปต่อไปต่อ
อ่ะเมื่อกี้ได้เอาอีกขยักหนึ่งอ่ะขยัก
เมื่อกี้หนักมากเลยผมไม่ไหวแล้ว